ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับ กับ Brawlhalla คลิปในวันนี้ก็จะเป็น
ใช่แล้ว
crossover นะ ใน patch หกจุดหนึ่ง นั่นเอง หกจุดศูนย์หนึ่ง ใช่ครับคุณก้อง
ใช่ครับ
ก็จะมีอะไรอัปเดตมาบ้างก็เตรียมไปดูกันนะ แล้วก็มีอะไรประชาสัมพันธ์ไหมครับคุณก้อง
เกมนี้สนุกมาก
อ๋อครับสำหรับใครที่อยากเข้า Discord ของเรา ก็สามารถเข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ในช่องได้เลยนะฮะ
อะไรครับ
แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็ช่วยกดหน่อยฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะฮะทำคลิปต่อไป โอเคครับ ตัดไปดูในร้านค้ากันเลยดีกว่า โอเคครับ ก็มาอยู่ในส่วนของร้านค้ากันนะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มพูดจาก skin ก่อนแล้วกัน skin แรกเลยต้องพระเอกก่อนเลยแล้วกัน อย่างริวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คน คนนี้มีจิตสัมผัส
นั่นไม่ใช่คนละลุยคนละริวกันนะ
อ๋อครับผมก็เป็นตัวที่เอ่อเป็น crossover ของเพต้านะ
ใช่ครับ
ก็จะมีกันเล็ตกับออฟนะ เอฟเฟกต์ต่างๆ เดี๋ยวเราดูในรีวิวในเกมนะ
ใช่ครับ
ต่อไปก็เป็นชุนรีนะ ก็ของผู้ชายนะ
เป็น crossover ของพี่หลงจีนเรานั่นเอง
ใช่ฮะหลงจีนนี่เขาเริ่มเริ่มมีอิทธิพลนะ เริ่มมีอิทธิพล
แต่งสาวเลยเป็นไงล่ะ
<laughs> สาวเลยนะ ก็อาวุธก็เหมือนของหลวงจีนเลยก็คือกันเล็ตกับ spear
เปีย
แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยคนอาจจะคาดไม่ถึง
ใช่
นั่นคืออาคุมะนะ
ว่า
ก็เป็น
อ่ะ
crossover ของว้าวนั่นเองนะ อีกชื่อหนึ่งก็โกคินะ ผมจำชื่อนี้นะโกคิโอเค ก็จะมีอาวุธเป็น
มี
gauntlet กับดาบนะ ทีแรกนึกเลยเวก้าเวก้า <laughs> อาคุมะมา แต่ฝรั่งเขาเรียกชื่อรู้เหมือนจะไม่เหมือนเรามั้งมีสามตัวที่ไม่เหมือนอะไม่เหมือนของญี่ปุ่นนะ ก็ใครอยากรู้ว่าหาเอานะผมเขาไม่รู้เยอะขนาดนั้น ต่อไป เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
โอเอฟเฟกต์นี่ภูมิใจภูมิใจนำเสนอมาก
อันนี้สุดยอดเลย เค โอ นะ อ่าขอสักครู่นะทำไมมันแปลกๆลืมเปิดเสียงเกม
Very good
นะต่อไปฮะโพเดียมก็จะเป็นคาปูคอนยูอาทิตย์ก็ต้องขออภัยนะ เป็นโพเดียมโรงอาบน้ำ
เป็น โอมน้ำ
นะ ก็ถือว่าใช้ได้
มีน้ำสาดออกมามีเสียงเท่
ซึ่งนะมีดีดด้วย นะต่อไปก็เป็น เซซุโนฮาดะเอ้ยฮาโดะนะ
ๆอิโม โนฮาโดะเออใช่
ใน ช่องของอิโมดก็เป็นท่าของโกคิใช่ไหม ของอาคุมะนะหันหลังมา
ใช่ เป็นหันหันหลัง
โชว์พลังอะ
ขี้แก๊กมากเลย
<laughs> เก่งมากอะนะฮะต่อไปที่อวตารนะมีถึงสี่อันกันเลย อันแรกครับเดอะเลไซโคนนะก็จะเป็นแซนกิฟนั่นเอง
ไซโคน นี่เท่มาก
น่าสงสารเขามากตะเกียบก่อน
อืมรถอาจจะในรู ไปนะ
แต่ความคิดเขาสร้างสรรค์เลยนะก็คืออัดอัดไว้แล้วครบทุกส่วนแล้วอยู่ครบทุกส่วน
อืมคุ้มเลยปกติแล้วโผล่โผล่มาจะโผล่มาแค่หน้าอันนี้เอาทั้งตัวเลย
นั่นนะ นี่เอาทั้งตัวไปเลย ต่อไปก็เป็นชาโดรุนะ ก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยครับน่าจะเป็นแก๊งตัวร้ายของเรื่องถ้ายังไม่ผิด ต่อไปก็ฮันโดเกนได้รู้กันอยู่แล้ว
นี่ก็เป็น
ท่าที่พระเอกไม่ได้ใช้แต่เป็นท่าที่พระเอกสแปมนะเอก ต่อไปก็จะเป็นคีย์เลย Quarter Circle พันนะก็เป็นแบบเออเขาเรียกอะไร combo combo
คอมโบเกม Street Fighter แบบปะปา
ใช่เลย นะนั้นตัดไปดูที่ อ่า skin กันเลยดีกว่าโอเคนะฮะก็มาอยู่ในหน้าลอง skin กันแล้วนะเราก็จะมาเริ่มที่ริวก่อนเลยกัน ริวตอนเลือกตัวนะก็จะเป็นการตีลังกานะ
ใช่ครับ
ใช่ปะมันเป็นเหมือนใช้ uppercut แล้วมาเก๊กก่อน นะฮะ โอเค
ใช่
ก็จะเป็นท่าที่ค่อนข้างเรียบนะโอเคครับเดี๋ยวตัดไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่า
จะได้
โอเคครับก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะเราก็จะมาเริ่มที่กันเล็ดนะ ก็อย่างที่รู้นะนี่เป็น crossover ของตัวเพต้านะก็เหมือนเพต้าแหละแต่มีเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนไปเริ่มจากค่าด้านข้างครับด้านข้างเลยเฮ้ย โอเคด้านข้างนะครับก็เป็นไซส์ซิกนะก็จะเป็นการชาร์จพลังนะแล้วก็หมุนเข้าไปนะ
พุ่งไปแล้วไปหมุนตัวเตะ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 ใส่เขา
ใช่ครับคือปกติอ่ะจะของเพตราจะเป็นต่อยนะต่อยรัวๆ
ใช่ เลยรัว
อันนี้จะเป็นเตะนะ โอเคครับต่อไปท่าบนนะก็จะเป็นใช้พลังไว้ที่หมัดแล้วงัดขึ้น
ๆโชริวเคนนั่นเอง
ใช่ท่าค่อนข้างใกล้เคียงกับเพตราเดิมนะ
ใช่เพลาก็แนวนี้เลย
ใช่ครับผมแต่มีคำพูดนะว่าโชลือเคน ใช่ปะ
ใช่ ถ้าเกิดถ้าเกิดเอามาสแปมก็คงจะน่ารำคาญน่าดูเลย
ไม่ดีนะครับอย่าทำตามนะ โอเคครับต่อไปกับท่าสุดท้ายของกันเลทแล้วคือท่าล่างนะ ก็จะเป็นการวาร์ปเข้าไปแล้วก็
ไป
ยิงพลังใส่ซึ่งตอนสุดท้ายอ่ะเพล่าจะยิงแค่หมัดเดียวนะข้างแขนข้างเดียวยิงพลังใส่แต่นี่จะยิงแบบสองข้างเลย
ปิดท้ายด้วยเป็น อันนี้มา ลาขึ้นเตาเลย
ใช่คือกลัวฝั่งข้ามไม่ตายแหละ นะ
แต่ damage damage ก็เท่ากันเหมือนเดิมครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเรื่อง
ใช่
damage เพิ่มไม่มี
ไม่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ มันเป็นแค่ความสวยงามนะใครชอบ Street Fighter ก็จับจองกันได้ โดยส่วนตัวผมผมชอบอาคุมะมากกว่า
ใช่
นะโอเค
ดูเท่
ไปที่ออฟนะ ออฟที่ขอเริ่มด้วยท่าด้านข้างเหมือนเดิมนะก็จะเป็นการชาร์จพลังนะแล้วยิงออกไปนั่นก็คือ ฮาโดเคน
มาดูขึ้น
นะ ก็เป็น ลูกขึ้นพลังตามเรื่องนะโอเคต่อไปก็เป็นท่าด้านบนนะก็จะเป็นการชาร์จพลังนะแล้วก็ยิงขึ้นไป
ถ้าด้านบนแบบอลังการสวยดิ
ใช่ครับเหมือนน้ำน้ำก็น้ำ
สี
<laughs> มันเหมือนน้ำหลายๆอันอะแบบ
น้ำพุ่ง
water bullet อะเออประมาณนั้น นะเป็นท่าที่สวยนะ ลืมบอกไปนะออฟเขามีความพิเศษนะขยับด้วยนะ
ใช่ออฟเท่มาก
ออฟเท่สุดๆแล้วต่อไปท่าล่างก็จะเป็นการชาร์จพลัง นะไว้ที่แขนข้างเดียวแล้วก็พุ่งลงที่พื้นนะ ก็เป็นอะไรที่ดูรุนแรงนะแต่ก็ damage เท่าเบลล่าอยู่ดีนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับริวคุงนั้นตัดไปดูที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคครับมาถึงตัวที่สองนะก็คือชุนลีนะ
จนนี่เรื่อง
ตอนเลือกตัวนี่เขาจะเป็นการกระโดดและชูสองนิ้วนะ
อืม
นิ้วขวานิ้วขวา โอเค
มือมือไม่มามือขวา
มือขวามือขวาสองนิ้ว
เอ่ออื
สู้ๆแต่ชุนลีมีสี่นิ้วอ้าวไม่ใช่คนนี่หว่า
ม
โอเคครับเดี๋ยวตัดไปดูในเกมกันดีกว่าโอเคครับมาอยู่ในเกมกันแล้วเราก็จะมาเริ่มด้วยการเล่นอีกเช่นเคยนะก็ขอเริ่มด้วยท่าด้านข้างเนาะท่าด้านข้างของชุนลีนะก็จะเป็นการ
โอเค
อ่าเรียกอะไรดิเหมือนชาร์จพลังไว้ที่ฝ่ามือนะเป็นตั้งท่าด้วยใช่ไหม
แล้วก็ ใช่แล้วก็เป็นการ
พุ่งเข้าไปนะก็จะเตะรัวๆแล้วถ้าโดนเป้าหมายก็จะพุ่งขึ้นข้างบนแล้วทุบลงมานะ
เตะรัว ต่อยซ้ำ
ครับผม
ถือว่าอันนี้ถือว่าได้ค่อนข้างเท่เลย
เท่ว่ะของออริจินเยอะ เยอะ
ใช่
เนี่ยมันมีออร่าด้วยนะอย่าลืมนะพวก Street Fighter ต้องมีออร่าตามหลังนะ
ใช่ใช่
เออความเท่นั่นเองนะโอเคครับไปดูภาพบนกันบ้าง ก็เป็นการหมุนนะลอยไปหมุนนั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของบูฉางจะเป็นหมุนด้วยมือใช่ไหมครับแต่ของชุนหลีนี่
ใช่อันนี้หมุนด้วยขา
ขานะ นี่ เวลาเขาหมุนเนี่ยเขาจะพูดว่าลิมเฟยคิก <laughs> ลิมเฟยได้อย่างไร ผมฟังไม่ได้ฟังไม่ชัดนะแต่ผมได้ยินแล้วคิกๆก็แหละ
ใช่
โอเคครับต่อไปท่าล่างก็จะเป็นการชาร์จพลังนะครับปล่อยออกเหมือนบูฉางเป๊ะเลยนะแค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์สีฟ้า
ใช่แล้วมีเสียงพูดขึ้นมา
ฟังไม่รู้เรื่องนะ <laughs> ขออภัย
อืมเร็วจัด
ชอบชอบไหม Street Fighter ผมก็ชอบแล้วแต่ผมไม่ไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้น ก็แบบดูเป็นเกมมันๆเกมหนึ่งนะ โอเคครับต่อไปก็เป็น
ปีอ่ะ
spear นะอันนี้อาวุธมันไม่เหมือนหอกเท่าไหร่มันเหมือนกระบอง นะ
ใช่หมุน
เริ่มจากข้างข้างเลยดีกว่านะคุณก้อง
บองยาวๆสุนหงอคง
ข้างด้านข้างก็เหมือนวูฉางเป๊ะเลย
ใช่แต่อูฉางใช้ใช้เท้าเตะไหม
น่าจะใช่
อูฉางใช้ใช้เท้าผมไม่แน่ใจ
น่าจะใกล้เคียงกับของเดิมนะผมไม่แน่ใจตอนจบนะเพราะไม่ค่อยได้ใช้
ใช่นะ ตอนตอนจบอืม
วูฉางไม่ค่อยได้เล่นด้วย นะฮะ โอเคแล้วต่อไปคือท่าบนนะก็เหมือนวูฉางเลยแหละ
ใช่
นะก็คือแบบหมุนติ้วนะเหมือนวุชังน่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่เหมือนร้อยก็เกือบร้อยอะ
คุณติว
ก็เป็นท่าหมุนนั่นเองนะ โอเคครับเป็นสุดท้ายท่าล่าง ก็จะเป็นการ
พลังก็
ยืนนะ
ก็เป๊ะ
ก็เกือบเป๊ะเกือบเป๊ะ
เหมือนกัน
เพราะปกติวุชังจะเป็นเหมือนบอมนะเป็นลูกบอม
ก็แค่ เป็นแต่เป็นเป็นลูกๆออกมาแต่นี่เป็น
แต่นี้จะเป็นคลื่นไปเลย
เป็นคลื่นเลยทีเดียว
นะก็
แต่นี้เป็นใช้ skill ไม่มีเสียงเลยโอ้
ไม่พูดอะไรเลย
ไม่พูดอะไรยิ่งมาก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ของชุนลีแล้วก็ไปดูที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าตัวสุดท้าย ใครๆก็รู้นะโอเคครับมาถึงพระเอกของเราละไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะก็คืออาคุมะนั่นเองนะหรือโกกินั่นเอง
<laughs> ใช่
ก็เป็น crossover ของวาวแล้ว เฮียแกนี่ถ้าเกิดเราไม่กดเลือกตัวเขาก็จะยิงนะหันหลัง
เออยิงข้างหลังให้เออเท่ดิปรากฏแล้วตัวหมุนมาเก๊กเก๊กต่อไง
เออ กดเลือกตัวนี่นี่เก๊กต่อ <laughs> นะ
หมุนมาเก๊กต่อเลย
เวลาเลือกตัวก็จะเป็นการหันหลังให้ก่อนแล้วก็กระโดดขึ้นมาเก๊ก
อืม
นะ โอเคครับเดี๋ยวตัดไปดูในเกมกันเลยดีกว่าโอเคครับมาเริ่มด้วยกันเล็ดนะกันเล็ดเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนเชือกนะ
ใช่พันด้วยเชือกมัด
ปกติจะเป็นผ้าพันแผลในนี่เป็นเชือกนะ
เนี่ย
เคยดูใช่ไหมมวยไทย <laughs> ไม่ใช่
อืมฮะ
ใช้เป็นเชือกนะ
ใช่คาเชือก
แน่คาดเชือกอะไรนะ
<laughs>
โอเคเริ่มจากท่าด้านข้างนะโอ้บอลบอลอยู่ใกล้นะเดี๋ยวผมทำจากด้านหลังก่อนนะ
มา
นะเวลาชาร์จนะก็จะเป็นการแบบปล่อยเหมือนคลื่นมาเลย ใช่ไหม
เท่มาก
โคตรเท่นะแล้วเวลาพุ่งไปนี่จะแบบ เร็วอะแหละเร็วอะชิง
มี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 แบบมีเอฟเฟกต์ตามมาข้างหลังดูเพิ่มความเร็วขึ้นแต่ความจริงความเร็วก็เท่าเดิม
ใช่อะ เท่าเดิมอะแต่เอฟเฟกต์ผมว่าสวยนะไปผิดท่าอีกแล้ว
ใช่
นะ
ตอนชาร์จค้างไว้ก็เท่
ชายค้างไว้โคตรเท่เลยแล้วก็พุ่งไปตบหน้าสักทีหนึ่งโป้งตายนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับท่าด้านข้างก็จะเป็นการชาร์จพลังนะพลังเหมือนพลังตัวร้ายนะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกอะไร
ก็คือตัวร้าย
แล้วก็พุ่งเข้าไปตบหน้านะด้วยคลื่นพลังนั่นเองนะ
<laughs> ตัวร้าย โป้งเขาให้
คล้ายๆเบลแต่ผมว่าดูดีกว่าเบลมาก
ใช่เพราะมันจะ
ชาร์จพลังยืนชาร์จพลังแบบเออเขาเรียกอะไรอะ ท่าเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันจะแบบเป็นไม่เท่
เรียบๆไปหน่อยมัน
<laughs> มันไม่เท่
มัน มันไม่มีออร่ามันจะเรียบๆอันนี้มันจะ
ใช่
ออร่า
ต่อไปก็จะเป็นท่าบนนะ ก็จะเป็นการชาร์จหมัดนะไว้ข้างหนึ่ง แล้วก็
แล้วก็
โดด
แล้วก็มาทุบ
ชนข้างบนนะแล้วก็ลงมาทุบนั่นเอง ไม่รู้ว่าเฮียแกชนอะไรนะถึงลงลงมาทุบนะ นะโอเคก็เป็นท่าของเว้าแหละ นะครับผมก็โดยรวมก็ถือว่าสวยงาม เว้าจะเป็นเหมือนง้างหมัดอีกหมัดหนึ่งดึงหมัดอีกหมัดหนึ่งออกมาเป็นชาร์จแล้วก็เอาไปจับทุ่มนั่นเองนะแต่นี่คือกู
อืม
ชาร์จเองเลย <laughs> ขอไปสำหรับคำหยาบ
ปัดเลย
นะ ก็ ถือว่าเป็นท่าที่เท่มากแล้วอยู่กับตัวที่ stat ค่อนข้างดีนะ balance โอเคต่อไปคือท่าล่างนะท่าล่าง
ใช่
ก็จะเป็นการชาร์จพลังไว้ที่หมัดอีกแล้วแล้วก็ยิงออกไปเป็นดราก้อนบอล
อืม ถ้าเกิดเป็นของบาวก็จะกลายเป็นดาวกระจายแต่อันนี้เป็น
ใช่
ยิงพลัง
ยิงพลังออกไปแล้วอาคุมะนี่เป็นคนเงียบๆแล้วไม่ค่อยพูดนะตะโกนอย่างเดียวแชะแชะ
<laughs>
เนี่ยตอนยิงนะถ้าเราเราชาร์จไปแล้วยิงอ่ะเขาจะพูดชะ
นี่
นะ ก็โดยรวมก็ถือว่าเท่นะคือการปล่อยพลังนะสมแล้วก็เป็นพระเอกของเรื่องไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เรานี่ก็เคมเขาบ่อยอย่างต่อไปเป็นดาบนะดาบ เริ่มจากท่าด้านข้างก่อนเลยนะ เพราะจะยิงฟันยิงยิงฟันให้กล้องก่อนนะ
ถ้า ถ้าด้านข้างนี่เสียดายที่มันตอนชาร์จมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นมามัน
ใช่ก็แค่ยิงฟันให้กล้องนะ
เรียบๆไป นี่ไง
แล้วฟันศัตรูนะเหมือนเว้าแล้วแล้วมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนั่นเองนะต่อไปคือท่าบนท่าบนนี่ผมว่าชาร์จหมัดพลังไปที่หมัดนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าจะถือดาบไว้ทำไมนะ
นั่นสิ ขอดาบไว้ฟันปิดท้าย
อ๋อดาบก็คือโดนเป้าหมายก็จะฟันนะได้ได้ดังชึ้งชึ้ง
ต่อย <laughs> ต่อยต่อยก่อนแล้วค่อยฟันเพื่ออะไรไม่เข้าใจ
เออแบบจับเป้าหมายหรือเปล่าเออ
อืม
นะก็ประมาณนี้นะสำหรับท่าบนนะ นี่นะ โอเคต่อไปคือท่าล่างเฮ้ยอีกอย่างนะท่าบนเขาพูดเลย
ใช่
อายุอยู่อะไรอะ ฟังไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยนะ ต่อไปก็เป็นท่าล่างก็เป็นดาว signature ถ้าเกิดเป็นของเบลนี่คือจะเป็นเหมือน B-boy อะเต้น B-boy พร้อมกันนะแต่นี่คือหมุนติ้วนะ
ใช่ นี่แค่ ใช่
แต่ผมว่ามันก็เอฟเฟกต์ก็ใช้ได้นะ เฮ้ยตอนหมุนนี่พูดฮาซากิไปเลย คนละเรื่องเลยอะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ skin ทั้งสามแล้วก็จะไปสู่อีกช่วงหนึ่งเลยแล้วกันนะกับโหมดใหม่โอเคครับเราก็จะมาให้ดูโหมดใหม่กันนะก็คือ Street Brawl ซึ่งเป็นโหมดที่มีความพิเศษว่าเล่นได้แค่สามครั้ง
ใช่
<laughs> สาม life นั่นเองเวลาปรับได้ตั้งแต่น่าจะสักห้านาทีนะหนึ่งนาทีถึงสิบห้าถ้าจะไม่ผิดนะ หนึ่งนาทีถึงสิบห้านะครับโดย default จะเป็นแปดนาทีแต่เมื่อตั้งแต่ห้าสิบถึงสามร้อยนะฮะฟีเจอร์เปิดหรือปิดก็ได้แล้วก็ ผู้เล่นเต็มที่สุดสองคนเท่านั้นนะโหมดนี้
อือฮึ
เป็นโหมดวัดกันเลยเป็น arcade game เลย นะด่านเลือกไม่ได้ด้วย นะเพราะมีด่านเดียว
แต่เป็นด้านด้านเดียว
ใช่ เดี๋ยวเรารีวิวในภายในด่านด้วยแล้วกันภายในด่านก็จะเป็นแบบธีมญี่ปุ่นนะ เหมือน
ใช่
สังเวียนนะ โดยข้างบนจะมีหลอดเลือดนะหลอดเลือด
หลอดเลือดซึ่งก็จะไม่มีออกออกเราก็จะวิ่งออกไปข้างนอกไม่ได้ตอนนี้
ก็จะ ใช่คือเราติดอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเป็นเพื่อนใส่กิฟ
จะ ก็คือถ้าเกิดจะตายก็คือต้องเราต้องข้ามฝั่งตรงข้ามถ้าเราขึ้นข้างบนมันมีหมด
ใช่ต้องทำให้เลือดกลายเป็นศูนย์นะ
ใช่
ก็คือ เอช พี เนี่ยต้องหมดหลอดนะเราต้องทำทั้งหมดสามครั้งนะเพื่อได้รับชัยชนะ ไม่ต้องห่วงมันก็คือสาม life แหละโอ้ยคุณก้องเล่นหนักเกิน โอ้ยทำอะไรเขาไม่ได้เลย เราอ่อนแอเหลือเกิน อืมต่อยเล็กๆนะฮะ ก็ประมาณนั้นโอ้โห อันนี้เอามือให้อยู่แหละ
อืม นี่จะตายแล้วอย่างเงี้ยครับ
ตายแล้ว
ตายแล้วเออ
ต่อยไม่โดนเลยกล้องกล้องใช้แฮกในเกมอะเนี่ย
หึ
ไม่ใช่ใช่ไหม หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะเพื่อนเพื่อนกล้องผมไม่ใช้ เขาใช้โปรแกรม
ฮะ
หมายถึงว่าโปรแกรมการฝึกนะคือเขาฝึกไง
ไปบอ ไปบอลชาวเส้นมาเล่นนะ
ไม่เน่า เฮ้ยทำ damage แล้วเว้ยทำ damage แล้วเว้ย
โอ้เซียวเซียวหนึ่ง
มันติดอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมไงผมไม่ถนัด
เรียบร้อยโดนเลย
เอ้ยโกงแล้วโกงแล้ว หอกเขายาวกว่าผมเยอะแล้วดูพื้นที่ด่าน เออ
รัวรัว
นี่เล่นเหมือนเทคนิคของเกม Street Fighter ฮะกดกดมุมกดมุม จะตายแล้วเนี่ยยังไม่ได้สักไลฟ์เลย ไม่สูสีเลยวะ
เห็นมากเห็นมาก
เสียบ้าเสียบ้านะก็ประมาณนี้สำหรับโหมดใหม่นะก็จะมี ความ เหลี่ยม ของด่าน นะก็จะเป็นเหมือนอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมกล่องหนึ่งนั่นเองนะ
ด้าน แคบมาก
ใช่ครับแคบมากรู้สึกว่าแคบสุดๆนะ แล้วก็ หมดแล้วสำหรับ crossover นี้ใช่ไหมครับคุณก้อง
ใช่ครับหมดแล้วทุกอย่างตอนนี้
มีอย่างเดียวที่เราจะพูดตอนนี้ก็คืออยากให้เราทำอะไรก็บอกมาได้แล้ว คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะอ่านทุกคอมเมนต์
ใช่
นะครับ
เอาเป็นให้เปาให้ให้เปาเต้นก็ได้นะเดี๋ยวเขาก็เต้นให้เขาเต้นให้ดู
ได้อะได้ ให้ให้คุณเนื้อเต้นก็ได้นะคุณเนื้อเขาชอบเต้น
<laughs>
นะ
ชอบเลย
ชอบเลย อภิรักษ์ก็ชอบนะบีเจบีเจ
อืมอยากให้เขาเล่าเรื่องอะไรก็บอกได้
เออใช่อะ
เขาจัดให้เลย
มี จัดให้หมดเลยพร้อมแต่งไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนครับเนี่ย
แล้วก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะฮะเพื่อได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย นะครับผม
ใช่ครับ
ก็ อย่าลืมนะ <laughs> Discord Discord
Discord
Discord ช่องนะก็สามารถเข้าได้ที่ใต้คลิปนี้เลยลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ในช่องก็ได้เช่นเคยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ